ครับสวัสดีครับผมวันนี้ช่อง YouTube คอกซิ่งชัยณรงค์นะครับได้มีโอกาสได้มาถ่ายนะครับ รถไถ แอล ห้าสิบ นะครับ ติดลมนะครับ นี่ครับ วิธีการเพิ่นเอาขึ้นนะครับ รถลงบ่ได้ครับ ลงไปก็ติดน้ำกันนะครับ นี่ครับ เอาหลอกดึงนะครับซักหลอกขึ้นนะครับ ครับ ขั้นหนึ่งดึง สองคนชักหลอกนะครับขั้นนั้นก็ดินซอยนะครับ นี่ครับ รถลงไปบ่ได้นะครับ สามขั้นนะครับ ลงไปติดมนนะครับ ก็เลยตรงในเฮ็ดแบบนี้นะครับ ทีมงานเพิ่นนะครับ ครับ แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ ติดนะครับ แล้วก็สี่สิบทั้งทั้ง ดึงซอยสองขั้นทั้ง ด้านบนนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะขึ้นแล้ว
ดึงดึงมาต้องห่วงดึงไปดึงไปดึงไปดึง
นี่ครับเบิ่งวิธีการเพิ่นเอาขึ้นนะครับ
ไป ดึงไปเหลือ
เบิ่งผู้บ่าวรถไถครับนี่ นี่นะครับ อาชีพรถไถ เมื่อยแน่ถ้าใจรักกับว่าเมื่อยนะครับ เมื่อยอยู่ไว้
โอ้ย จับจับผม
ผู้บ่าวรถไถนี่ ใจรัก ใจบ่รักนี่เมื่อแล้ว โอ้ยต้นไม้ว่ามันสิโค่นหมดตัวดิ
ดินมาดินมาโอ้ ออกเหลือง เพื่อนเรารอบเพื่อนเรา
ใกล้แล้วใกล้แล้วนั่น
ไปแล้วไปแล้ว ว่าคนหายใจก็แห้งเลยมัน
คนบอกไก่เบิดแห้ง มันว่าไผสิออกรถไถเบิ่งไว้ว่าแต่มันว่า
ยังได้เลย ออกครับก่อนเวลาเขาอ่านคนแรกที่จะออกสามออกกัน ที่เทียบหัน
นี่ครับขั้นดีพื้นซอยนะครับ
เป็นไง
ดึงซอยแล้วก็ซากหลอกซอยนะครับ ใกล้ขึ้นแล้วครับใกล้จะขึ้นแล้ว ครับมื้อนี้ผมก็มีโอกาสได้มาถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆแฟนๆช่อง YouTube คอกซิ่งชัยณรงค์นะครับได้ชมกันนะครับ ก็ผมได้มีโอกาสได้มาเปลี่ยนซีลนะครับ ซีลลอยเพิ่นนะครับ ซีลลอยเพิ่นก็หัวนะครับ ก็เลยได้มาถ่ายนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ได้ชมกันนะครับ วิธีการเอาขึ้นนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็บ่ค่อยฮู้ปานใดดอกครับ วิธีการเอาขึ้นนะครับก็ พอซ่อมได้นะครับ แต่ว่าเอาขึ้นก็ อย่าวิ่นล้อนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็บ่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันลงลึกแล้วนะครับ ก็คือเอารถซอยดึงนะครับ แล้วก็ดินซอยนะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยบ่ได้ปลดโรตารี่นะครับก็ เพิ่นเอาขึ้นเลยนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นอยู่เพิ่นว่านะครับ ปกติก็ปลดอุปกรณ์ออกก็จะขึ้นง่ายแน่นะครับ แต่ว่ามันก็จะปลดยากนะครับสำหรับอุปกรณ์ เพราะว่ามันค้ำดินแล้วนะครับ มันลงลึกแล้ว ซักลอก สองนะครับ คันหนึ่งดึงนะครับ สองอีกสองคันจอดให้กำลังใจ ไปเบิ่งหน้าเพิ่นครับ เพิ่นใกล้แล้วครับ เพิ่นใกล้สิเป็นลมล่ะ <laughs> ว่ามันใกล้สิขึ้น
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วไปสิขี่รถไถเบิ่งไว้เด้อ
อืม ใจรักนะครับ ไปที่ซื้อรถไถเบิ่งไว้เพิ่นว่า นะครับ รถไถซิ่งนะครับ สำหรับช่องผมก็เป็นช่องน้องใหม่นะครับก็ฝาก กดติดตามนะครับ กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ เดี๋ยว ผมมีโอกาสนะครับ ให้คนพี่ๆเพื่อนๆหรือว่า ลุงป้าน้าอานะครับที่กดติดตามนะครับ ก็ผมจะได้ สั่งทำสติกเกอร์นะครับรถไถซิ่งนะครับ ให้ติดนะครับบ่ฮู้ว่าจะออกมาเป็นรูปแบบใดนะครับก็เดี๋ยวให้ผมไป ออกแบบนะครับ ให้ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่เจอผมหรือว่า เห็นผมนะครับ ออกไปซ่อมรถหน้างานหรือว่า ออกไปตรวจเช็คนะครับก็สามารถนะครับทักขอได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดเป็นชมรมขึ้นมาชมรมน้อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ สามารถ นี่ครับใกล้แล้วครับ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้เริ่มทำสติกเกอร์นะครับก็ ช่วงให้ผู้ติดตามให้มันมากกว่านี้ก่อนนะครับก็จะเริ่มทำสติกเกอร์ให้ติดนะครับ ไปไหนมาไหนนะครับก็ จะได้ทักทายกันไหนนะครับ หรือว่าซอยกันไหนนะครับ สำหรับทีมงานรถไถซิ่งเฮานะครับ มีน้ำใจนะครับซอยกันนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็บ่ได้มานำกันนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็มาซอยกันนะครับ สำหรับทีมงานรถไถนะครับ มันก็มี ที่ที่ไผที่มั่นนะครับ ที่เพิ่นที่ตัวนะครับก็ ซอยกันนะครับ สำหรับทีมงานรถไถเฮานะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดสติกเกอร์สวยๆนะครับให้ติดนะครับ ก็เดี๋ยวให้ยอดติดตามนะครับผม มากกว่านี้นะครับผมก็จะได้ทำนะครับตอนนี้ก็ออกแบบคร่าวๆไปก่อนแล้วนะครับ นี่ครับ ดินกับโบเป็นตะติดนะครับจะเป็นดินแบบ ดินทรายนะครับแต่ว่ามันดินเหลืองทางใต้นะครับ นี่แหละครับผมชีวิตรถไถนะครับ ไถนาที่ว่าเมื่อยแล้วนะครับแต่ว่ารถติดลมเมื่อยกว่าอีกนะครับ กำลังจะขึ้นแล้วนะครับกำลังจะขึ้นแล้ว นะครับติดหลายเทื่อแล้วนะครับมื้อนี้ ลงลึกลงลึกพร้อมนะครับ เที่ยวนี้ยังบ่เท่าใดนะครับ แถวนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดนาดำนะครับ จะเฮ็ดยากแน่นะครับเพราะว่าเพิ่นจะเฮ็ดนาดำนะครับ ครับดำนานะครับ บ่ได้เฮ็ดนาหว่านหรือว่านาหยอดนะครับ นานาดำนะครับ น้ำเพิ่งมาครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ ค่อนข้างจะแห้งอยู่ครับเมื่อคืนนะ มื้อนี้เลยก็เลยเป็นเรื่องนะครับ <laughs> ขึ้นแล้วครับผม ใกล้แล้วครับ ครับ อีกหน่อยนึงครับอีกนิดนึง ครับ วิธีการดึง กากหลอกสองคนขั้นหนึ่งดึงนะครับ
แล้วก็ก็ก็เรื่องมันไม่เก๋หรอกเว้ย รถจะยอมเพื่อกัน
ครับ
รถรถตัวไปไถเราเดี๋ยว แล้วเรื่องนี้เรื่องกัน ก็เรื่องโซ่ไปในวันนะ เก๋หล่อล้างไปเลย
ครับ โอเคครับมื้อนี้ ผมก็มีเวลาถ่ายให้ได้รับชมกันนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็เดี๋ยวมีโอกาสผมก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับแฟนๆนะครับก็ได้ชมกันอีกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดติดตามนะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับให้ช่องเพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็ คลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นซอยเพิ่นก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับผมสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับผม